การขอรายงานความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการแข่งขันกีฬาตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสังเขปดังนี้ ตามที่ตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ได้มีนโยบายส่งเสริมและสนับสนุนให้ข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์และตำรวจในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ได้ออกกำลังกายและกีฬาเพื่อให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแข็งแรงสมบูรณ์จึงมอบหมายให้ฝ่ายอำนวยการ ตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์จัดการแข่งขันกีฬาที่เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์จึงได้กำหนดให้มีการจัดการแข่งขันกีฬาสี่ประเภทได้แก่ฟุตบอลเซปักตะกร้อเปตองและกีฬามหาสนุกโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้ข้าราชการตำรวจในสังกัด มีสมรรถภาพร่างกายและจิตใจที่สมบูรณ์แข็งแรงมีความพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่โดยได้ตลอดเวลา สอง เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีความสามัคคีในหมู่คณะให้กับข้าราชการตำรวจในสังกัด สาม เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ข้าราชการตำรวจลดละอบายมุข สี่ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนและประชาชนโดยทั่วไป ห้า เพื่อสร้างเสริมทักษะด้านการกีฬาให้ข้าราชการตำรวจ การแข่งขันกีฬาตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ดำเนินการตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมา โดยมีสถานีตำรวจในสังกัดกองกำกับการสืบสวน ฝ่ายอำนวยการและข้าราชการตำรวจบำนาญส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันตามศักยภาพของหน่วยดังนี้ หนึ่ง ฟุตบอล สิบหก ทีม สอง เซปักตะกร้อ ยี่สิบสาม ทีม สาม เปตอง ยี่สิบสอง ทีม สี่ กีฬามหาสนุกทุกสถานีส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานให้โอวาทแล้วกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาตำรวจประจำปี สองพันห้า
สืบสวนกับการสอบสวนผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการ ท่านหัวหน้าสถานี และข้าราชการตำรวจทุกท่านครับผม รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาตำรวจประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณหัวหน้าหน่วยทุกหัวหน้าหน่วยตำรวจทุกสภทุกแห่ง ที่ให้ความร่วมมือในการ ส่งทีมกีฬา และนักกีฬา เข้าร่วมการแข่งขันตามศักยภาพของหน่วย เป้าหมายในการจัดการแข่งขันกีฬา นอกจากที่ได้กล่าวรายงานแล้ว ยังมีการสร้างขวัญและสร้างกำลังใจให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาและครอบครัว ทำให้ข้าราชการตำรวจมีกิจกรรมที่ผ่อนคลาย ลดภาวะตึงเครียดจากการปฏิบัติหน้าที่
ช่วงพิธีเปิดกันก่อนครับเรียนเชิญนะครับทุกสถานีทุกหน่วย อันนี้ผมบอกเลยใส่เลยให้เต็มที่ใส่เต็มที่ ผู้ชิงชนะเลิศ ฟุตบอลกีฬาตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับก็อยากจะมีมิตรภาพไมตรี นะถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับมานะคำนวณให้เลยเนี่ย
เดี๋ยวก็
สองพันห้าร้อย
ชิดหน่อยได้ไหมครับ
ข้าหรือพญาตากพญาตากพญาตาก